สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดแชร์ใน Facebook กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ง่ายๆเลยค่ะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลยชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกหมวดหมู่ตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ มี Facebook มี YouTube มี TikTok มี IG นะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มแชร์โพสต์ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราก็ได้นะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราค่ะ แล้วก็เปิดโพสต์ขึ้นมาเลยค่ะ โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะคะ คลิกเข้ามาที่เวลาค่ะ แล้วคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แถบตรงนี้เลย แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ วันนี้ก็ใส่ 100 ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วกดส่งตรงนี้เลย ค่ะเมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ค่ะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีอยู่แค่ช่องทางเดียวนะคะ คือ GB by Pay ค่ะ จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถใส่จำนวนเงินที่เราต้องการที่จะเติมลงไป แล้วกดจ่ายตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ เราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยนะคะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเรานั่นเองค่ะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรา แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไป ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ เมนูต่อไปค่ะ เป็นบริการค่ะ ตรงนี้ค่ะก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถเลื่อนอ่านได้เลยค่ะ ถ้าหาบริการไหนไม่เจอก็สามารถพิมพ์หาได้ข้างบนตรงนี้ได้เลยนะคะ ในตรงนี้ค่ะก็จะบอกราคาต่อ 1,000 บาทค่ะ บอกคำสั่งซื้อขั้นต่ำ บอกคำสั่งซื้อสูงสุดไว้ให้แล้วนะคะ ส่วนข้างหลังตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นคำอธิบายค่ะ เราสามารถคลิกดูแล้วก็อ่านได้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปที่หน้า Facebook ของเราค่ะ ตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่ 69 ครั้งเนาะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาเป็น 250 เลย ขึ้นมาไวมากๆเลยค่ะ หากเยอะเกินไปก็ไม่ต้องตกใจนะคะ มันเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ปั้มไลค์ฟรี SMM Panel ค่ะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วค่ะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ